จอมเทพโอสถตอนที่ 73 ลู่เอ๋ออยู่ในอันตราย ขณะนี้ลู่เอ๋อกำลังถอนวัชพืชออก วัชพืชเหล่านี้รากที่แข็งแรงไม่น่าเชื่อ กว่าจะถอนออกได้แต่ละต้น ลู่เอ๋อต้องใช้กำลังค่อนข้างมากในการถอน แม้กระนั้นลู่เอ๋อก็ไม่มีท่าทีที่จะบ่นหรือไม่พอใจแต่อย่างใด ในช่วง2วันที่ผ่านมา เนื่องจากนางไม่อยากจะสร้างปัญหาให้กับนายน้อยของนางเพิ่ม ลู่เอ๋อยังถอนวัชพืชอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วในการถอนกลับช้าลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะพลังปราณของนางในตอนนี้มันแทบจะไม่เหลือเลย ทุกครั้งที่ลู่เอ๋อทำสมาธิเพื่อฟื้นคืนพลัง แม้พลังจะฟื้นคืนกลับมา แต่มันก็ไม่มากพอที่จะทำให้ความเร็วกลับมาเพิ่มเติม เมื่อครบ2วันแล้ว แทนที่นางจะได้กลับไปหานายน้อย กลับกันนางกลับถูกสั่งให้ทำจนกว่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมด นี่ก็ผ่านมา4วันเห็นจะได้ นางทำเสร็จไปกว่า 7-10 ส่วน ไปแล้วในขณะนี้ แม้ร่างกายของนางมันก็แทบจะแบกรับความอ่อนล้าไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เปลือกตาของนางกำลังจะปิดลงพร้อมกับสติที่ค่อยๆจางหายไป จนในที่สุดนางก็ฟุบลงไปทันที ในทันทีที่นางฟุบลงจู่ๆก็เห็นปลายเท้าของใครบางคนอยู่ตรงหน้านาง แววตาของลู่เอ๋อกลับมองสดใสอีกครั้งพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมาและคิดว่าคือปลายเท้าของนายน้อยของนาง แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นแววตาของนางก็เต็มไปด้วยความผิดหวัง เพราะภาพที่ปรากฏมันไม่ใช่ภาพของนายน้อยของนางแต่อย่างใด แต่เป็นคนที่น่ารังเกียจอย่างจางหยงแทน เมื่อจางหงเห็นท่าทีที่ผิดหวังของลู่เอ๋อ เขาก็ยิ้มออกมาอย่างเย็นชาพร้อมกล่าวว่า ฮึม ข้ามอบหมายให้เจ้ากำจัดวัชพืชทั้งหมดในสวนแห่งนี้ แต่เจ้าทำไปเพียง7ส่วนเท่านั้น เจ้านี่มันไร้ประโยชน์สิ้นดี ลู่เอ๋อปาดเหงื่อบนหน้าผากของนางออกมาพร้อมกับตอบอย่างอ่อนโยนว่า ข้าทำงานอย่างขยันขันแข็งมาตลอด4วันเต็ม ข้าขอเพียงอีกวันเดียวเท่านั้น ข้ามั่นใจว่าจะสามารถทำเสร็จทั้งหมด อีก1วัน ข้าให้เวลาเจ้ามา3วันแล้ว แค่สวนเล็กๆแห่งนี้เจ้ายังไม่สามารถทำได้เสร็จภายใน3วันได้ เจ้าก็ไสหัวออกไปซะ ลู่เอ๋อรีบส่ายหน้าทันที ไม่จริงตลอดเวลา3วันมานี่ ข้าได้ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำไม่สำเร็จภายใน3วัน นี่เจ้า กล้ากล่าวล้อเลียนเถียงข้าอย่างนั้นหรือ ได้งั้นข้าจะลงโทษเจ้าข้อหาไร้ซึ่งความอดทนอดกลั้น หากหลังจากที่กำจัดวัชพืชเสร็จ เจ้าจะต้องทำความสะอาดสวนต่อ ลู่เอ๋อแทบใจสลายทันทีที่ได้ยินดังนั้น อะไรนะ ทำความสะอาดสวน ข้า ไม่ว่าเจ้าจะต้องการหรือไม่ก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า แต่หากไม่ทำ เจ้าก็เตรียมตัวเก็บขยะของเจ้าและไสหัวออกไปจากสำนักงานนี้ซะ สำหรับจางหยง ผู้หญิงก็เป็นเพียงสิ่งบำเรอสำหรับเขาเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงมักจะปฏิบัติกับหญิงสาวอย่างไร้ความรู้สึก แต่ข้า เจ้าคงไม่มีกำลังมากพอที่จะทำอะไรแล้วใช่หรือไม่ จางหยงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ลู่เอ๋อพยักหน้าอย่างนุ่มนวล หากเจ้าไม่ต้องการจะทำมัน ข้าก็จะไม่ให้เจ้าทำอีก แต่เจ้าจะต้องสัญญากับข้าเรื่องหนึ่งก่อน เมื่อได้จังหวะจางหยงก็รีบเข้าเรื่องทันที ลู่เอ๋อคิดว่าในท้ายที่สุดจางหยงก็จะยอมปล่อยนางไป นางจึงรีบตอบกลับอย่างไร้เดียงสาว่า เป็นความจริงงั้นหรือ ได้โปรดบอกข้าเถิดสัญญาอะไรงั้นหรือศิษย์พี่จาง จากที่จางหงคาดเอาไว้เขาจึงเอ่ยปากตอบกลับไปว่า ลู่เอ๋อ เจ้านี่ช่างฉลาดหลักแหลมเสียจริง สัญญามันง่ายมาก เพียงแค่ข้าอยากให้เจ้ามาเป็นเพื่อนนั่งร่ำสุรากับข้าสักคืนหนึ่งได้ไหม เจ้าคิดอย่างไร มันเป็นสัญญาที่ง่ายมากใช่หรือไม่ แม้ลู่เอ๋อจะเป็นหญิงสาวที่ไร้เดียงสา แต่นางไม่ใช่คนโง่ ทีแรกนางคิดว่าจางหยงเป็นคนไร้สัจจะเท่านั้น แต่นางไม่คิดเลยว่าจิตใจของเขาจะต่ำช้าอย่างสัตว์เดรัจฉานเช่นนี้ บางทีเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันอาจเป็นแผนของเขาตั้งแต่แรกแล้ว นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าเหตุใดเขาจึงสั่งงานที่นางไม่มีวันทำได้ขึ้นมา จิตใจต่ำช้าที่สุดจิตใจของเจ้านี่มันโสโครกสิ้นดี ข้าจะไปรายงานเรื่องนี้กับอาจารย์ ลู่เอ๋อกล่าวด้วยความเกลียดชัง เจ้าเป็นเพียงศิษย์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เจ้าก็ปฏิเสธการรับโทษจากศิษย์พี่อย่างข้า จนเกิดเป็นความคับแค้นใจจึงได้กล่าวหาข้าให้ลงโทษ หากเจ้ากล่าวแบบนี้กับอาจารย์ ข้าอยากรู้จริงๆว่าอาจารย์จะเชื่อใครมากกว่ากัน ดูเหมือนว่าจางหงจะรู้อยู่เลยว่านางจะปฏิเสธ เมื่อทุกอย่างเป็นตามแผน เขาก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างสะใจ ลู่เอ๋อไม่คิดเลยว่าเขาจะได้ยินคำกล่าวเหล่านี้จากปากเขา จางหงก็ได้ทำหน้าที่ดูแลสวนสมุนไพรนี้อย่างขยันขันแข็ง เป็นเวลานานแล้ว จึงทำให้อาจารย์เชื่อใจเขาอย่างมาก และแม้ว่าลู่เอ๋อจะไปฟ้องอาจารย์ผู้ดูแลที่นี่มันก็มีโอกาสที่สูงมากกว่าที่อาจารย์จะไม่เชื่อนาง เจ้ามันน่ารังเกียจเสียจริง ลู่เอ๋อโกรธอย่างมากในขณะนี้ ร่างกายของนางสั่นเหมือนจากไฟโทสะที่ปะทุขึ้นมาพร้อมกับชี้หน้าเขา อย่างไรก็ตามจางหงก็ไม่สนว่านางจะทำอะไร กลับกันเขาหัวเราะออกมาพร้อมกับล้อเลียนนางว่า ลู่เอ๋อคนนี้คงคิดถึงนายน้อยของนางใจจะขาด ลู่เอ๋อไม่สามารถอยู่ห่างจากนายน้อยได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า มันช่างน่าเสียดายจริงๆ หากนายน้อยของเจ้ารู้ว่าเจ้ากำลังจะถูกไล่ออก นายน้อยของเจ้าจะรู้สึกอย่างไรกัน ลู่เอ๋อสะท้านไปทั่วร่างเมื่อได้ยินเขากล่าวเช่นนี้ เมื่อเห็นท่าทางของลู่เอ๋อเป็นแบบนี้ จางหยงก็ยิ่งได้ใจมากขึ้น นายน้อยของเจ้าเป็นดั่งดวงอาทิตย์ภายในสำนักแห่งนี้ ถ้าหากมีข่าวว่าสาวใช้ของเขาถูกไล่ออกมา อนาคตของนายน้อยเจ้าคงเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบนินทาเป็นแน่ นายน้อยของเจ้าจะถูกหัวเราะเยาะ แม้แต่สาวใช้คนเดียวเขาก็ยังไม่สามารถรักษานางเอาไว้ได้ จางหงได้ใช้ประโยชน์จากเย่หยวนในการพูดกล่อมลู่เอ๋อ จากนั้นจางหงค่อยๆขยับไปใกล้นางทีละน้อยทีละน้อย ในขณะนี้เขาอยู่ใกล้นางมาก เขาค่อยๆกระซิบข้างๆหูลู่เอ๋อว่า แม้ข้าจะไม่มีพรสวรรค์มากเท่ากับนายน้อยของเจ้า แต่ผู้คนในสำนักก็ต่างนับถือข้ากันทั้งนั้น เจ้าก็แค่ยอมข้านิดหน่อยเท่านั้นเอง ว่าไงล่ะ แค่คืนเดียวเท่านั้น จากนั้นเขาก็ถอนศีรษะออกมาพร้อมกับใช้นิ้วยกคางของนางขึ้นเบาๆ แต่ทันทีที่นิ้วของเขาสัมผัสกับคางนาง นางก็ผลักเขาออกไปทันที ข้าจะไม่ยอมเป็นของเจ้า แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม จากนั้นนางก็ตบหน้าตนเองด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีในตอนนั้น เพื่อแสดงว่าจางหงเห็นได้ว่านางไม่ได้พูดเล่น จึงทำให้แก้มสีขาวบริสุทธิ์ราวกับหิมะของนางได้เกิดรอยแดงขึ้น จางหงไม่คาดคิดเลยว่านางจะกล้าตบหน้าตนเองเช่นนี้ หากนางคิดจะฆ่าตัวตายจริงๆ เขาคงต้องตายแน่นอน เมื่อเขาคิดได้แบบนั้นเขาก็เริ่มโมโหขึ้นมาทันที แม้ว่าลู่เอ๋อจะมีวรยุทธ์แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม แต่เมื่อเผชิญหน้ากับคนที่มีพลังระดับแก่นแท้แห่งปราณระดับเก้าอย่างจางหง นางก็เป็นเพียงลูกไก่ในกำมือเขาเท่านั้น นอกจากนี้พลังปราณในร่างกายของนางก็แทบไม่เหลือ ดังนั้นการที่นางจะฆ่าตัวตายของนางคงต้องใช้เวลา เพี้ย จะมีใครคาดเลยว่าจางหงจะหยิบแส้ที่พกมาฟาดลงบนร่างของนางกระเด็นออกไป และอย่างที่คิดลู่เอ๋อรู้สึกปวดร้าวไปทั่วร่าง ลู่เอ๋อหอบลงกับพื้นพร้อมกับคร่ำครวญด้วยความเจ็บ เพี้ย เพี้ย ร่างของนางในตอนนี้เต็มไปด้วยแผลพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาตามแผลเหล่านั้น เสื้อผ้าของนางขาดกระสิ้น และชุดสีเขียวของนางในตอนนี้ถูกทับด้วยเลือดสีแดงที่ไหลออกมา หญิงสาวที่ไม่น่าเชื่อฟังข้า ต้องการที่จะตายงั้นหรือ อย่าหวังว่าจะได้ตายสบาย จางหงโกรธมากที่ลู่เอ๋อพยายามที่จะฆ่าตัวตาย เพราะหากนางตายจริงๆ ผลที่ตามมามันเกินกว่าที่เขาจะรับผิดชอบไหว และอีกไม่นานเขากำลังจะจบการสำนักดานวูแห่งนี้ ดังนั้นเขาไม่ต้องการมีปัญหาใดๆก่อนจะถึงวันนั้น ลู่เอ๋อร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่นางไม่สนว่านางจะเป็นจะหรือตาย และตอนนี้นางกระเด็นออกมา นางได้ทำป้ายตำแหน่งที่เถ้าแก่มาฝากไว้กับนางหล่นออกจากนางเล็กน้อย และขณะนี้นางก็กำลังคลานไปหยิบป้ายอันนั้น เสี้ยววินาทีที่ลู่เอ๋อกำลังจะหยิบป้ายนั้น จู่ๆป้ายนั้นก็ถูกเหยียบโดยเท้าของจางหง เอาป้ายคืนมา ลู่เอ๋อตะโกนออกมาอย่างทุกข์ทรมาน จางหงใช้เท้าขยี้มันเล็กน้อยก่อนที่จะค่อยๆหงายเท้าออกเพื่อดูว่ามันคืออะไร มันเป็นป้ายสีฟ้าบริสุทธิ์ที่มีดาวติดอยู่สองดวง นี่คือป้ายตำแหน่งของนักโอสถระดับต่ำ กล้าดียังไงถึงไปขโมยป้ายตำแหน่งจากอาจารย์ในสำนัก หากทางสำนักรู้เรื่องนี้เข้าเจ้าจะถูกไล่ออกทันที จากนั้นจางหงก็เตะป้ายนั้นกระเด็นออกไป เห็นได้ชัดว่าจางหงยังไม่ทราบว่าเย่หยวนสอบผ่านและได้กลายมาเป็นนักหลอมโอสถระดับต่ำแล้ว มิเช่นนั้นเขาคงไม่กล้าทำร้ายลู่เอ๋อแบบนี้แน่นอน ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายเท่านั้น หากแต่ข้างในจิตใจของลู่เอ๋อก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดในตอนนี้ แม้จางหงเห็นลู่เอ๋อร้องไห้ออกมา ฉากนั้นมันได้กระตุ้นสัตว์ร้ายในจิตใจของเขาขึ้นมา เมื่อเห็นเช่นนี้เขาก็ไม่สามารถทนไหวอีกต่อไป เขาได้ใช้มือของตนฉีกกระชากเสื้อของลู่เอ๋อออกมาอย่างบ้าคลั่งดังสัตว์เดรัจฉาน หลังจากนั้นเขาก็ลากร่างของนางไปยังที่ลับตาคน และเขาก็เริ่มปลดเสื้อผ้าของตนออกมา เขาต้องการจะพรากความบริสุทธิ์ของนางในกลางวันแสกๆ